<laughs> หรือโตหลาย เจ้าเหมียวน้อย สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนสุข
ปล่อยปลาจะบอกนะว่าเข้ามาได้ให้ได้เมียหน่อย เห็นหมดที่เขาขวา
อันตรายที่สุดก็คือโรคภัยไข้เจ็บนี่ละผู้ใดมองเห็นก็ถือว่า โอเคอันอื่นนี่ โย บ่เป็นกุศลเมื่อก็บ่ได้แล้วเนาะ สี่ใบมีดครับจังหวัดน่าน อ้อยงอนะฮะเนี่ย อ้อยคดอ้อยงอปอกได้หมดนะครับ
ไอ้สิงคโปร์
อ้อยสิงคโปร์ ส่งไปจังหวัดน่านครับตัวนี้
สิงคโปร์จะปอกยากด้วยเพราะมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
เป็นหลุมเป็นบ่อปอกได้นะครับลูกคลิกนี้ถ้าเอามีดไอ้กีวีปอกนี่น่าจะปวดแขนมากนะครับ